สวัสดีครับพี่ๆนานาที่รักในการตกปลาครับวันนี้คันไม้คันเบ็ดฟิชชิ่งก็ได้มาตกปลาครับ ที่หนองซุมแค่ครับผมก็หมายนี้ก็มา ทั้งสองครั้ง ฮะ ก็หลังจากที่ตกไปก็ ไปกรุงเทพครับลงไปกรุงเทพแล้วก็ ตอนนี้ก็กลับมาบ้านครับผม ได้สัก อ่าสองสามอาทิตย์แล้วฮะ กักตัวครับผม อาทิตย์หนึ่ง ก็ได้โอกาสมา ตกปลาครับวันนี้ หมายเดิมครับ มาลุ้นมาเชียร์กันว่าวันนี้จะได้กี่แต้มไหมครับผม ตอนนี้ก็ สี่โมงครับผม ก็จะตกประมาณสัก ชั่วโมงนิดๆครับผม มาลุ้นว่า เย็นๆอากาศ หนาวๆด้วยฮะอุณหภูมิประมาณยี่สิบนิดๆครับ ปลาจะกินไหมครับผม หมายนี้ รู้สึกว่านานาจะมาตกไม่ได้ อากาศมันเย็นครับปลาไม่กินครับผม ต่อแล้วครับผม แห้วครับผม แห้วครับ วันนี้อากาศครึ้มครับ แดดไม่ค่อยออกครับอากาศเย็นด้วยครับ สกลหนาวครับช่วงนี้ครับผม หนาวทุกวันครับปลาไม่ยอมกินเหยื่อครับผมก็ ผมก็เลยลองมาเย็นๆดูครับผมเผื่อได้ตัวครับผม ก็ตะกี้ก็ได้ปลากระมังมาแต้มหนึ่งฮะลงไปสิบกว่านาทีครับผม ก็มาลุ้นมาเชียร์กันต่อฮะว่าจะมีแต้ม กับบึงนี้ครับ หนองซุมแค่ครับผม สกลนครครับผม อากาศเย็นมากครับช่วงนี้ หมายเดิมครับผม ตอนนี้ก็ลงเบ็ดสี่คันครับ ครับหมายสวยครับ บึงใหญ่ครับ นี่นกเป็ดครับ เป็นฝูงเลย นี่ครับผม อากาศเย็นๆครับ มาลุ้นกันว่าจะมีแต้มเพิ่มไหมฮะ ได้กระมังมาแต้มหนึ่งฮะ หลุดไป หลุดไป สองสามแต้มฮะ ดึงไม่ วัดไม่ติดครับ แล้วก็มาถึงฝั่งนี้ก็ ติดกับ หญ้าหลุดอีกครับผม โอเคครับผม มาลุ้น ต่อครับผม นี่ครับผม ปลาสร้อยครับผม ตัวประมาณนี้ฮะ ช่วงนี้ปลาใหญ่ไม่เข้าครับผม เก็บไว้ก่อนครับผม นี่ครับได้ปลาสร้อยครับ บ้านผมเรียกว่าปลาหัวแข็งครับ ไม่รู้จะแข็งหรือเปล่าลองดีด ก็ไม่แข็งครับผม ปลาหัวแข็งครับ ก็ไม่แข็งนะครับ หัวมัน น่าจะมีแต่ไซส์นี้แหละครับผมมันเนี้ย ติด ก็ได้มาเพิ่มอีกแต้มครับผม เป็นสามแต้มครับ ปลาหัวแข็งครับผมบ้านนอก แถวแถวบ้านผมเรียกครับ ก็ มันเล็กไปนิดนึงครับ ก็ อาจจะลาบลาบครับ ลาบน่าจะอร่อยครับผม ลองเก็บแต้มไปเรื่อยๆครับผม ว่าจะมีไซส์ใหญ่ไหมครับ ดึงอีกแล้วครับผม ปลาใหญ่สองโล ปลาสร้อยครับผม จะไซส์ใหญ่ๆเลย ไซส์โลไซส์โล ดึงก็น่ากลัว มาลุ้นกันต่อครับ ว่าปลา ไซส์ใหญ่ๆจะมีไหมครับวันนี้ โอเคครับผม ครับผม ปลาสร้อยครับ ไซส์ประมาณนี้ครับผมกิน โอเคครับ โอ้ยนกเป็ดเอ้ย ครับนกเป็ดไปลาบตัวน้อง ปลาสร้อยครับ ได้มาอีกแต้มครับผม สงสัยน่าจะมีไซส์ประมาณนี้ครับผมไม่มีใหญ่แล้วครับ ปลาหัวแข็ง โอ้ย รถ โอ้ยได้กำมังเว้ย โอ้ได้กำมังครับวันนี้ โอ้โห มาแล้วครับ กำมังสวยๆแหม กว่าจะได้ครับผม รอซะเย็นเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ ห้าโมงยี่สิบครับ ก็มาลุ้นอีกสัก สิบกว่านาทีครับผม เผื่อมีแต้มเพิ่มครับผม ก็เมื่อกี้ก็ได้กำลังสวยๆครับผม ก็วันนี้ไม่นึกว่าจะได้ครับ นึกว่าได้แต่ปลาเล็กๆนะครับผม โอเคครับผม ลุ้นกันสัก ยี่สิบนาทีครับ ว่าจะมีแต้มเพิ่มไหมครับผม ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ ให้คันไม้คันเบ็ดฟิชชิ่งด้วยนะครับผม นานๆได้ออกทีครับผม ก็ตอนนี้ก็ ห้าโมงครึ่งครับผม อากาศมืดครับ นี่ครับมืดแล้วครับผม ก็คงต้องกลับแล้วครับผม อากาศเย็นครับ เย็นแล้วก็ ค่ำไวครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูแต้มกันครับ ว่าวันนี้จะได้กี่แต้มครับผม โอ้โห ก็ สองสี่ หกแปดแปดแต้มครับผม ก็ยังมี กระมังไซส์สวยๆอยู่ครับสองแต้มครับผม ที่เหลือก็ ปลา บ้านผมเรียกหัวแข็งครับ ก็ไซส์ พอลาบครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับผม ก็ตอนนี้ก็เหลือเบ็ดอยู่ เดี๋ยวจะเก็บแล้วครับผมน่าจะไม่กินแล้วครับมืด อากาศเย็นครับผม ครับผมก็ฝากคันไม้คันเบ็ดฟิชชิ่งด้วยครับวันนี้สวัสดีครับผมอากาศ ยามเย็นครับ สกลนครครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ นกเป็ดมันกวนครับผมเป็ด เดี๋ยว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 ได้ลาบแน่นอนนะครับนกเป็ด โอเคครับ จะกลับครับผมได้กระมังเพิ่มอีกแต้มครับผมเนี่ยฮะ โอ้กำลังจะเก็บเบ็ดพอดีเลยครับผม โอเคครับ ใสสวยๆเลยครับผม เป็นสามแต้มครับกระมังครับผม